หนึ่งเรื่องที่ทาร่าฟังมาจากไลฟ์สดของโทนี่ รอบบิ้นส์แล้วรู้สึกชอบมากนะคะ ฟังมาหลายปีแล้วแต่ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้แล้วมันเปลี่ยนชีวิตทาร่าไปเลย คือเรื่องของความกลัวค่ะ โทนี่เขาแชร์ไว้ว่า คนเราทุกคนเกิดมาเรามีความกลัวอยู่แล้ว แล้วไม่ว่าเราจะพยายามเป็นคนกล้าหาญแค่ไหนยังไงก็ตาม เราก็จะต้องมีความกลัวอยู่ในตัวเองอยู่ดี มันไม่มีวันหมดไปจากตัวเรานะคะ เรื่องนี้คือความจริง แม้กระทั่งตัวเขาเองอะค่ะ เขาเป็นกูรูด้าน personal development ขนาดนี้แล้วใช่ไหมอย่าคิดว่าเขาไม่มีความกลัว ทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้คนสำเร็จกับคนล้มเหลวต่างกัน มันอยู่ตรงนี้ค่ะ คนที่ล้มเหลวเขาจะรอให้ความกลัวมันหายไปรอให้เราชนะความกลัวได้แล้วเราถึงจะลงมือทำแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขามีผลลัพธ์ที่เขาต้องการคือ เขาก็จะใช้ภาษาไม่ค่อยสุภาพนิดนึงนะเขาแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ผมเองก็กลัวชิบหาย แต่ผมก็ทำมันอยู่ดี เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ และใครที่ชอบสาระความรู้แบบนี้ฝากติดตามช่องทางของทาร่าไว้ด้วยนะคะ